จากเหตุผลหนึ่งก็คือที่เราได้รับทราบนะครับ ก็อาจจะเป็นเรื่องของการที่น้องแจ้งเราว่าไม่สบายกันหลายคนเลยนะครับ
อือฮึ
อย่างวันนี้ที่มาบางคนก็กลับไปเพราะว่าไม่สบายด้วยแต่ก็อาจจะชี้แจงเหมือนกับที่ทุกคนอาจจะเห็นในสื่อแล้วนะครับ
อะฮะ อือฮึ
ก็อันนี้อย่างแรกเลยเป็นโดยส่วนตัวเลยแล้วกันนะครับ จากเมื่อเหตุการณ์เมื่อวานที่ไปเปิด MGI Headquarter นะครับ
อะฮะ ครับผม
ก็มีบางช่วงบางตอนที่ทำให้ทุกคนอาจจะเข้าใจผิดคลาดเคลื่อนเนาะที่เราได้เห็นซีนที่แบบผมเดินลงมา แล้วมีอีกน้องอีกคนนึงอันนี้ผมพูดชื่อได้เลยเนาะก็คือน้องอามชุติมานะครับ เดินตามลงมาด้วยนะครับ ก็จริงๆอาจจะทำให้หลายคนน่ะไปเข้าใจผิดว่าแบบเอ้ยเรานัดกับน้องหรือเปล่าหรือเราไปอะไรกับน้องหรือเปล่า ต้องบอกตามตรงเมื่อวานผมมาช้าด้วยแล้วไปถึงก็คือได้ทักทายสื่อคือผมก็แบบเพราะว่ามาเลทนะครับแอบไม่ออกสื่อไปเลย
อือฮึ เพราะว่าหลายๆคนก็มองจับจ้องเลยเพราะว่า อามชุติมาก็ปรากฏตัวในงานนั้นเป็นครั้งแรกแล้วทุกคนก็ยัง จับจ้องว่าน้องจะลงไหนแล้วก็น้องก็ยังเปรยๆว่าน่าจะเป็นภาคเหนือ
อ๋อ
อะไรประมาณนี้ก็พอดีที่ได้เดิน ลงมาคู่กับ PD เลยทุกคนก็จับอยากชี้แจงอะไรมากกว่านี้ไหมครับ
จริงๆอยากจะชี้แจงเหมือนกันครับต้องบอกว่าอาจจะเป็นด้วยความที่เป็นมือใหม่ด้วยครับเมื่อวานไปแล้วมันก็เหมือนที่สถานที่ก็มีฝนตกด้วยสถานที่แคบด้วยคราวนี้ผมอาจจะประสานงานกับหลายฝ่ายเนาะมีทางทีมอ่ะก็ไปติดต่อว่าต้องเดินยังไงเพราะว่าตอนไปถึงผมหาจุดลงทะเบียนไม่เจอแล้วผมก็รีบๆเร่งๆแล้วก็อยากจะไปถ่ายรูปกับบอสด้วยนะก็ได้ไปถ่ายรูปในช่วงจังหวะถ่ายรูปจริงๆก็น้องก็เดินตามมาซึ่งผมก็ยังแปลกใจเพราะว่าจริงๆโดยส่วนตัวตอนแรกจำไม่ได้ว่าเป็นน้องอามชุติมาหรือเปล่าก็คือแค่คิดว่าเป็นผู้เข้าประกวดอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเขาก็เดินมากระซิบแบบทีมพี่เลี้ยงของน้องเดินมา
อือฮึ
บอกว่าโอเคน้องประกาศแล้วว่าจะมาที่บ้านของเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบตกใจเพราะว่าจริงๆที่เท่าที่ทราบมาเขาเหมือนจะไปเหนือกับไปใต้เนาะที่แบบได้ยินข่าวมาแต่ก็ไม่คิดว่าจะตัดสินใจมาเป็นเลือกบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตอนนั้นก็ตกใจอยู่พอเขาพูดมาเนี่ยก็ให้คุยกับทีมงานแบบทีมงานก็ไปคุยแล้วเขาบอกว่าน้องแบบเดินได้อะไรอย่างเงี้ยเดินร่วมกันกับตอนช่วงจังหวะนี้ได้เราก็เลยให้ทีมงานเราไป
อือฮึ
recheck เพราะว่าตอนนั้นเรายังไม่มีสติ๊กเกอร์ PD ด้วยซ้ำครับผมยังไม่ได้ลงทะเบียนก็เลยให้เขาไปเช็คก็ทางทีมงานก็ไปเช็คมาแล้วทีมงานก็บอกว่าโอเคทางงานบอกว่าเดินได้
อะฮะ
คราวนี้ผมก็เลยเข้าใจว่าอ๋อเหมือนกับงานทุกครั้งที่ผมไปก็คือ PD เดินคู่กับเหมือนผู้สมัครได้คราวนี้ผมก็เลยโอเคก็ไปแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยทีมงานก็ได้โทรหาน้องคนอื่นว่ามางานหรือเปล่าอย่างพลอยอิสรีเราก็โทรนะครับก็คือโทรไปหาน้องแต่ปรากฏว่าน้องไม่ได้มาอันนี้ผมก็ไม่ทราบหรอกว่าใครมาบ้างแล้วก็โทรหาน้องได้โทรบอกน้องเอิงเอยเนาะแต่น้องเอยอาจจะโอเคมีแบบกำลังประกวดกับเวทีอื่นๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับก็จริงๆผมโทรหาทุกคนแหละเพราะว่าพองานบอกว่าเดินได้ผมก็เลยคิดว่าอย่างหนึ่งก็ต้องยอมรับความเป็นมือใหม่ของตัวเองด้วยก็
อืม อืม อือฮึ อือฮึ
เนื่องจากว่าเรามีวันออดิชั่นวันนี้ซึ่งมันติดกันเนาะเราอยากได้กระแสของวันนี้ของเราด้วยอยากให้คนรู้ว่าวันพรุ่งนี้เราจะมีงานออดิชั่นของแพร่นะครับก็เลยตัดสินใจแบบนั้นไปก็คือแต่ได้สอบถามจากกองจากเจ้าหน้าที่ในงานวันนั้นแล้วล่ะแต่ก็
อือฮึ
มันเป็นภาพแบบที่ทุกคนเห็นออกไปแล้วมันก็เป็นแบบดราม่าแบบที่ทุกคนเห็นอันนี้ก็ต้องในฐานะ PD เลยละกันนะครับก็ต้องขอยอมรับว่าตัวเองอาจจะ ไม่ได้โทษทีมงานหรือว่าไม่ได้โทษทางฝั่งพี่เลี้ยงของน้องเพราะว่าอันนี้มันเป็นการตัดสินใจของตัวเองโดยตรงดังนั้นก็ต้องยอมรับว่าตัวเองอาจจะผิดพลาดตรงนี้แต่ก็ ให้ความมั่นใจกับทุกคนครับเรายังคงยึดมั่นเพราะว่าเหมือนที่บอกว่าเราเป็นปีแรกด้วยดังนั้นใครที่มาแล้วทำงานได้ดีหรือว่าทำงานร่วมกับกองมา casting กับเรามา audition กับเราแล้วโชว์ผลงานให้เราเห็นได้ดีอย่างวันเนี้ย ตัวน้องเองมาแต่น้องไม่สบายน้องก็ได้แบบมีรถ ambulance รับออกไปแล้วนะครับแต่ตอนเช้าก็อย่างที่เห็นน้องก็ขึ้น speech ทั้งๆที่ไม่มีเสียงอะไรอย่างเงี้ยก็เห็นความพยายามของน้องแหละแต่ก็ต้อง มาพูฟกันต่อไปว่าน้องจะไปถึงตำแหน่งที่เขาอยากได้หรือเปล่าแต่สำหรับน้องๆคนอื่นๆที่ยังมีฝันแล้วก็ตั้งใจจะมาหาบ้านแพร่ของเรานะครับก็เรายินดีรับแล้วก็ถึงแม้วันนี้อาจจะเจอดราม่าไปแล้วแบบอาจจะลังเลว่าตัวเองจะยังแบบเชื่อมั่นในตัวผมหรือว่าทีมได้ไหมเนี่ยก็อยากจะสร้างความเชื่อมั่นว่าเราจะเปิดออดิชั่นรอบ2ให้กับทุกคนที่หลังจากวันนี้ที่เห็นคลิปนี้หรือว่าการ ชี้แจงแบบนี้ออกไปเนี่ยแล้วทุกคนยังเชื่อมั่นอยู่นะครับ ในฐานะ PD จังหวัดแพร่ก็ยังเปิดรับน้องๆทุกคนอยู่นะครับก็วันนี้คิดว่าเราก็ได้บางส่วนและที่จะเดินทางไปกับเราต่อนะครับแต่บางส่วนเนี่ยเราก็ยังเปิดรับอยู่แล้วก็อยากฝากให้ทุกคนลองตัดสินใจเลือกจังหวัดแพร่อีกทีนึงนะครับแล้วก็กลับมาเชื่อมั่นเพราะว่าด้วยคำมั่นสัญญาของตัวเองเลยครับว่าเราอ่ะตั้งใจจะเลือกคนที่เหมาะสมกับเรามากที่สุดแล้วก็ให้ตรงกับบริบทที่เราวางไว้ตั้งแต่เริ่มแรกที่ผมมีปณิธานในการมาทำมิสแกรนด์เลยก็คือความแตกต่างและหลากหลายดังนั้นไม่ว่าใครจะสูงต่ำดำขาวอะไรก็ตามแต่ความสามารถเขาครบตามที่เรามองหามีทุก B ตามที่บอสตามหาผมก็จะเลือกคนนั้นแหละครับมาอยู่ในบ้านของเรา วันนี้ผมก็จริงๆก็ เครียดตั้งแต่เมื่อวานตอนเห็นแล้วเพราะว่าตอนเดินลงมาไม่ได้คิดอะไรเลยเพราะว่าก็ต้องยอมรับว่าตอนขึ้นไปก็ไม่ได้ค่อยได้คุยกับใครแบบว่าก็คุยกับ
อืม
PD เป็นแบบเรื่องราวอื่นๆอะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะแบบไม่ได้สังเกตว่าแบบไม่มีคนอื่นมาหรือมีอะไรเงี้ยนะครับเพราะว่าก็มีนางงามหลายคนในวันในข้างบนนั้นแต่ก็ต้องบอกตามตรงเหมือนเมื่อกี้ว่ายอมรับความผิดตรงนี้ที่ตัวเองอาจจะไม่ได้ตรวจเช็คให้ดีซะก่อนว่าเขาควรได้เดินหรือไม่ได้เดินนะครับ ก็ต้องยอมรับแล้วก็คิดว่าอนาคตก็ขอโอกาสตรงนี้เพราะว่าก็ในฐานะPD คนใหม่ด้วย ก็อยากจะขอโอกาสทุกคนครับให้เราได้ลองพิสูจน์ตัวเองแล้วกันว่าบ้านแพร่ของเราอ่ะไม่มีล็อกมงอยู่แล้วนะครับก็คือเราตั้งใจจะเลือกคนที่เหมาะกับเวทีเราจริงๆอย่างวันนี้มีหลายคนที่สนใจให้มาเหมือนที่เมื่อกี้บอกไปมีทั้งน้องที่เป็นแพทย์สนามที่แบบตัดสินใจเลือกเราครั้งแรกในการประกวดที่คนติดตามตั้ง1.7 ล้านแล้วหรือว่าพลอยอิสรีเองที่ก็โดดเด่นมากในทุกมุมเลยรวมไปถึงน้องนาเดียที่เมื่อเช้าได้รางวัลพิเศษไปอย่างเงี้ยก็เป็นคนที่ผมเองยังโหวตเลยเพราะว่าแบบโอ้น้องพูดได้จับใจมากอย่างเงี้ยนะครับก็ อันนี้มันแค่เริ่มต้นนะครับผมก็ยังบอกไม่ได้ว่าวันนี้ผมถูกใจใครมากที่สุดหรือว่าใครที่จะตรงกับบริบทเรื่องของความแตกต่างและหลากหลายแล้วก็เป็น speak person ที่จะพูดต่อไปกับเวทีของมิสแกรนด์แพร่ออกไปได้ครับ เอาเป็นว่าผม อาจจะต้องขอโอกาสแล้วกันนะครับเพราะว่าตรงเนี้ยผมอาจจะเกิดความผิดพลาดไปแล้วรวมถึงทีมงานของเราที่เกิดความผิดพลาดไปแล้วนะครับก็ขอโอกาสทุกคนนะครับแล้วก็อยากจะสร้างความมั่นใจให้กับทุกคนว่าวันนี้มิสแกรนด์แพร่ของเรานะครับก็ยังตัดสินใจเลือกคนที่เหมาะสมกับงานของเราแบบ 100% ตัดสินใจจากหน้างานนะครับวันนี้ตั้งแต่ เริ่มเข้ามาเป็นวันนี้เราจะได้ผู้เข้าประกวดเซตแรกแล้วอาจจะประมาณ8คนหรือ10คนขึ้นอยู่กับ performance วันนี้เซตต่อไปที่เข้ามาเราก็มั่นใจว่าเราจะเลือกจากผลงานที่เขาได้มาโชว์จริงๆนะครับดังนั้นไม่ต้องกลัวว่าเราจะมีการล็อกหรือไปดีลกับเวทีหรือว่าคนอื่นๆไว้อย่างเงี้ยคิดว่าเราไม่มีทางทำแบบนั้นแน่นอนเพราะว่าอย่างที่หนึ่งคือผมมาตรงนี้เนี่ยเพื่อจะ พิสูจน์ให้ทุกคนได้รู้ว่าเอ้ยเพราะเราทำการตลาดเกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์รวมไปถึงทำเอเจนซี่ด้วยนะครับเราอยากจัดงานเพื่อให้โชว์ว่าเราก็เป็นหนึ่งคนที่สามารถทำงาน organize ได้ในส่วนของงานนางงามนะครับแล้วก็ step ถัดมาก็คือเราอยากจะพัฒนาน้องๆให้เข้ามาอยู่ในเครือข่ายหรือว่าเรียกว่าอยู่ในเป็นเหมือนนักแสดงหรือเป็นนางงามที่อยู่ในสังกัดของเราเพื่อจะได้ส่งไปทำงานอื่นๆนอกเหนือไปจากส่งเข้ากองใหญ่แล้วด้วยครับ